สามทีหมดกอง
สามทีหมดกองสิบล้อนะพี่น้อง
<laughs> แกเอาหมดอะ เดี๋ยวรถหลังรถหลัง โอ้ย
จ้า เออ เจอลังกา
คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับคนที่มีรถไถและไม่มีรถไถ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัย มีสาระมั่งไม่มีมั่งก็ดูกันไป สายเขียวก็นั่งจิบน้ำให้ชุ่มคอแล้วดูคลิปผมแบบชิวๆ ดูจบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเจ้ายักษ์เขียวคันนี้นะครับนี่ตอนนี้ผมได้อยู่ในตู้แอร์เรียบร้อยนะครับคือเดี๋ยวเราจะเอาออกไปดันดินกันนะครับทุกคนผมก็ไม่เคยขับนะไม่รู้ด้วยว่าเกียร์จะใช้เกียร์แบบไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคนไม่เคยขับแบบผมนะมันจะขับยากหรือว่าขับง่ายยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นก็เนี่ยเปิดแอร์ก่อนนะครับมันก็จะเย็นสบายหน่อย
อ้าวไปเหรอ ไปเดี๋ยวผมไปด้วย ไปนั่งกันสองคน
ไอตัวตัวนี้ตัวอะไรอ่ะตรงเนี้ย
ตัวไหน
อันกลางเนี่ย
เอออันกลางดับไง อ๋อไม่ไม่ไม่ coupler ว่าง coupler ว่าง
อ๋อเออผมว่าผมดึงเมื่อกี้มันไม่ขึ้นเลย
coupler ว่างมันว่าง
<laughs> เอออันนี้ ด้านหน้า
อ่า
อันนี้ฝาหลัง จากคนไม่เคยขับนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ
<laughs> เอ้ สวัสดี เอฟ ซี โอม
ปล่อยครับมันกระโดดไหมนะ
การสับโดดอยู่ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเอารถ เก้าสิบห้า บี ไปรอนะครับ
โอ้ปล่อยคลัตช์กระโดดอยู่นะไอตัวนี้มันเป็นคลัตช์แห้งใช่ไหม
เป็นคันแห้งคันแห้ง
คลัตช์แห้งแผ่นเดียว
คันแห้งแบบเดียว
โอ้มันใหญ่นะความรู้สึกตอนนั่งขับมันรู้สึก feeling เหมือนคนละ feel เลยนะกับเก้าห้า
นี้เดินทางไปแล้วนะฮะเดี๋ยวไปหน้างานกันไปยันดันดิน
อ๋อ ใช่ใช่
ไปดันดินดูว่าเก้าห้าแรงเนี่ยจะขนาดไหน
แต่คือตู้แอร์นี่มันสบายนะ
เย็นป่ะ
เย็นเย็น
ขับได้ทั้งวันเลย
ใช่ใช่ขับได้ทั้งวันแล้วรถรู้สึกนุ่มนะผมว่านะ เอาขับเนี่ยมันจะนุ่มๆหน่อย
เบาะนุ่มนะผมเนี่ยเดินเดินดึงดึงอยู่เนี่ย
อ๋อ
ไอคนนั่งเบาะมันก็นิ่มแหละ
เออรู้สึกนุ่มๆหน่อย
ผมนั่งบนโคลนอยู่เลย ดูฟิวนะเรามาถึงหน้างานกันแล้วนะฮะตอนนี้ก็มี
เออ อยากปะทะกับร้อยห้า
ร้อยห้า
<laughs> อยากปะทะกับร้อยห้า
อันนั้นเป็นร้อยห้าทำงานอยู่นะฮะ
อยากปะทะไหมพี่
ตอนนี้หน้างานตรงนี้เขามีร้อยห้าทำงานอยู่
เออ
กำลังดันดินถมที่กันอยู่นะหลายร้อยละหลายร้อยคันแหละตอนนี้
เอาครับเนี่ยเราก็มาเจอร้อยห้านะครับ หนึ่งร้อยห้าแรงดันดินอยู่นะ ไม่รู้พี่แกใช้เกียร์อะไรนะครับเหมือนเตาเลย น่าจะสโลว์ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองเจ้ายักษ์เขียวคันนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยขับนะครับเดี๋ยวลองดูกันเดี๋ยวลองดูได้ เดี๋ยวรู้ครับรู้ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาลองดู ขับแบบไม่ไม่ไม่รู้เกียร์เลยนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมก็ใส่มาเรื่อยๆ <laughs> ก็ทดลองขับนะแต่ก็ขับขับไม่ยากครับขับไม่ยากขับง่ายอยู่นะ เกียร์ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับก็วิ่งเร็วอยู่นะค่อนข้างจะนิ่มนะครับรถใหญ่อะ โน่นครับสิบล้อ โอ้ฝาทึบด้วยครับสิบล้อไม่รู้ใส่มาเต็มกล่องมานะ เออเขาปิดรั้วหมดเลยนะปิดฝาทึบหมดเลยนะ โอ้แกบูแล้วแกบูแล้วร้อยห้าคันนั้น นี่
แต่ละคันเมื่อกี้หลวมมากเลย
โอ้เยอะอยู่นะใส่มาเต็มเลย โอ้แกบูจังอะ โอ้โห โอ้ เออ โอ้ย อะไรจะโหดอย่างนี้ <laughs> แกโชว์เปล่าว่าออกกล้องอ่ะ
เอาขอโชว์ก่อนขอโชว์ก่อน
เออ
ขอโชว์ก่อน
<laughs> คันเร่งมือด้วยตั้งคันเร่งไว้เลย โอ้ย
ออนแรงดีแรงดีแรง
สุดสุด อืม บินได้แกบินไปแล้ว <laughs> ตอนแรกแกไม่ดันอย่างนี้นี่หรือว่าแกเห็นเรามา แกโชว์
แกบินเลยอะ
<laughs> นี่นะทุกคนแรงอยู่นะเมื่อกี้แกยังไม่ได้ดันแบบนี้นะผมว่า พอเราเอาจอห์นเดียร์กันนี้มานะ แกค่อนข้างจะข่มนะ <laughs>
นี่เป็นไฮดรอลิกคัตเตอร์
อืม
สิบหกเกียร์บ้างอันนี้สิบหกเกียร์หน้าสิบหกเกียร์หลัง
สิบหกเกียร์ใช่ไฮดรอลิกคัตเตอร์ แกไม่ใช้คันเร่งเท้าเลยแกตั้งคันเร่งมืออย่างเดียวเลย
แล้วนี่แกจะไม่ให้เราขับเลย
<laughs> แกเอาหมดอะ เดี๋ยวรถหลังรถหลัง โอ้ย เลย ตัดเลยพี่ตัดเลย <laughs> เอ้ย
เดี๋ยวผมบ้าง
<laughs> โอ้ยมันทุกมาเต็มกล่องมากเลยครับทุกคน โอ้โห ดูนะกองเดียว อือหือเต็มกล่องจริงๆเจ้ายักษ์เขียวคันนี้จะเอาไหวไหมเดี๋ยวนะครับผมว่าสบายอยู่แล้วนะคันนี้นะ
ตอนนี้สองกล้องมุมเดียวกัน
มุกมุก
ทำมุกแล้ว
โอ้เย็นเย็นเย็นสบายมาก ถอยหลังเบอร์ไหน
เจอยัง
ฮะ
ยังไม่เจอใช่ไหม
เดินหน้าถอยหลัง
นั่นไงหนึ่งสองสามอาร์ดูตรงบังโคลนอ่ะ
อ๋อถอยหลังมานี่
โอเค อ่า
อ๋อ
ต้องเล่นเกียร์สามกับเกียร์ อาร์ นี่คือครั้งแรกของโอมในการขับจอห์นเดียร์ นะฮะ จอห์นเดียร์หกศูนย์เก้าห้า บี ตู้แอร์เย็นเย็น ตอนนี้ยังงงๆอยู่ ว่าจะแบบไหนดี เอาตรงๆผมก็ คันนี้ผมยังไม่เคยขับดันดินนะ รุ่นนี้แต่ผมเคยขับรุ่นอื่น คนที่ขับครั้งแรกก็จะงงๆกับการ ใช้เกียร์ของจอห์นเดียร์อยู่ ตอนนี้ ตอนนี้มาทำกล้องให้เจ้าโอมด้วย ใช้เจ้าบอยเป็นคนถ่ายนะฮะ ยังไงก็ถ้าสนใจจอห์นเดียร์ก็ ติดต่อได้ที่ผมได้เลยนะครับช่องแทรกเตอร์บอย ติดต่อได้ศูนย์ หก ห้า หก เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้านะครับหรือเพจอ่า เฟซบุ๊ก ไทยไทยแทรกเตอร์ เจ้าตัว เก้าสิบห้า บี เนี่ยก็จะมีเกียร์ power reverser เช่นกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวตู้แอร์ ตัวตู้แอร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา ถ้าเป็นตู้แอร์ที่เป็นเกียร์ power reverser ที่แบบว่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็จะอยู่ในรุ่นของ อ่าหนึ่งร้อยสิบแรงม้านั่นเอง อ่า อ่า ตอนนี้มี สิบล้อมาเที่ยวหนึ่งนะ ยังไม่คล่องเลยอ่ะ
ไม่ค่อยว่าใจเกียร์อะไรนะ
ยังไม่คล่องเลยอ่ะ
ใช่ใช่ยังไม่งอมือแต่แต่แรงแรงแรงม้าดีอ่ะเออแรง torque แรงต้นมันดีแบบปล่อยคลัตช์ด้วยนะล้อฟรีก็ฟรีไป แบบไม่ยกไปมีดเลยอ่ะ
ต้องเต็มหน่อยแทรกเตอร์โอมมาทั้งทีมันต้องเต็ม เอามาดูคันนี้เดี๋ยวเอาเต็มอีกทีนึงเอาผ่ากลางไหมคันนี้
อะไรนะ
เอาผ่ากลางกองเลย
ได้ได้
อ่าเดี๋ยวเราคันนี้
กลางเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวคันนี้นะเดี๋ยวคันนี้ลงมาเดี๋ยวเราผ่ากลางกองเลย เอาเอาให้เครื่องดับเลย
ดับเลย ดับทางกองเลยเอาไว้ล้อกระจายเดี๋ยว
เฮ้ยใจเย็น
ลุงลุงแกมองหน้าแกอยากปะทะกับผมหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> อ่ะเรามาดูตัวนี้ต่อ เนี่ยเขาเทเสร็จ เดี๋ยวคันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาดั้มกลางกองเหมือนรู้สึกว่ามันจะอยู่ในช่องเดียวกันเลย ถ่ายกล้องเดียวเนี่ยเอาถ่ายกล้องชนกันหน่อยสิเออ
เนาะ เออ
ของของเทเตอร์โอมเป็น GoPro เก้าครับของผมเป็น GoPro แปด
ตัดมองเห็น ตัดภายใหม่
เออ จะลังกา เอามา
เอากบจังเลยนะเดี๋ยวนะ
มาแล้วหกศูนย์เก้าห้า บี กลางลำ ไปไหวไหม โอ้จ้า เออ เอาจ้าเป็นไงบ้างดับไหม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  ดับไหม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  โอ้ ไปได้ครับพี่น้องกลางกองโอ้ ไปจ้า นี่คือ หกศูนย์เก้าห้า บี จอห์นเดียนะครับ เก้าสิบห้า แรงม้าตู้แอร์คันนี้ถ้ามือหนึ่งอยู่เจ็ด หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทนะครับ ใครสนใจก็ต้องผมได้นะตรงนั้นแว้นไปแล้วครับโนวาครับโนวาฮะตัวเก่าครับโนวานะฮะตัวนี้จอห์นเดียครับไม่ใช่โนวานะฮะ ใจเย็นใจเย็นไปรุ่น สามทีหมดกองสิบล้อนะพี่น้อง จับจับ นี่นี่ จะถ่ายรูปหน้าปกเหรอ
อะไรนะ
จะถ่ายรูปหน้าปกเรามาจอดใกล้ๆกันเนี่ย
ไม่ผมอยากจะปะทะกับลุง <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้แรงแรง
สามทีสามที
แรง torque ดีมาก
สามทีสิบล้อหาย
เออสามทีผมรอหาย แต่เมื่อกี้นะตอนดันนะแบบไม่มียกไปดันเลยอ่ะ เออแรงดีแรงดีเนี่ยแรงแรงจุดต้นมันดีนะ คือไม่ต้องเร่งมากเลยหลงรักเลยเนี่ย เย็นด้วย
เย็นด้วย ลุงเอาไหมลุงเอาไหม
อะไรนะ
แต่ลุงคำโหดแต่ว่า
<laughs> นี่ครับ
ยอดได้เลยครับ
สุดสุดจัดครับคันนี้ อืม นี่นะผมก็ใช้เมื่อกี้เกียร์ A B B นะครับ B B สาม แล้วก็ลองดันดูนะครับ โอ้ แรงฮึดดีมากดีจริงๆแบบไม่ต้อง เลี้ยงคลัตช์อะครับ แบบไม่ต้องเร่งคันเร่งเท่าไหร่เลยนะผมเมื่อกี้ เร่งแบบชิวๆไปเหมือนรถถังนะครับ อือหือแต่ว่าอยากปะทะกับ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า คันนั้นเหลือเกินครับ อือหือดีไหมเนี่ยสเกียร์ดีไหมเนี่ย <laughs> ลองดูสเกียร์ไหมเนี่ย โอเคครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าจากผมไม่เคยขับเลยนะ เจ้ายักษ์เขียวคันนี้นะครับ ผมก็ขับได้นะ อย่างแบบง่ายๆเลยครับ ไม่ยากไม่ยาก ใครที่ไม่มีพื้นฐานขับรถไถนะ มาขับจอห์นเดียร์คันนี้นะ ไม่ยากแรงด้วยครับ แรงฮึดดีมากบอกตรงเลย มามาอยู่กับแทรกเตอร์บอยนะครับ เนี่ยมาลองรถกันนะ ถูกใจถูกใจ เดี๋ยวกลับไปขายคูโบต้าเล่นคันนี้เลย
<laughs> สนใจอยากซื้อจอห์นเดียร์ครับ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า บริษัทไทยไทยแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พี่น้องทางใต้อยากได้บอกผมมาเลยหรือใครใครอยากได้รอบๆประจวบก็ติดต่อมาได้นะฮะใครอยากรีวิวสินค้าก็
อืม
ลองมาหาคนนี้ดู
ครับ ได้ได้ครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามแทรกเตอร์โอมด้วยนะครับ แต่แทรกเตอร์บอยไม่ต้องครับ <laughs> โอเค กดแชร์กดไลค์แทรกเตอร์โอมและแทรกเตอร์บอยด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ